เราพูดนะว่าแอนโทเนียสวยแต่ในความคิดเห็นส่วนบุคคลของเรา ความคิดเห็นส่วนบุคคลของเราเราว่าอายตาสวยกว่านี่เราอยู่เกาหลีเหนือหรือเปล่าหรือเราอยู่ที่ไหนที่แบบไม่สามารถพูดได้หรอ
เป็นประเด็นเดือดตั้งแต่เมื่อวานนี้เลยก็ว่าได้นะคะหลังจากที่มีคลิปไลฟ์สดของทางด้านคุณสนุก PD นครพนมค่ะที่ในช่วงหนึ่งของคลิปนะคะได้พูดพาดพิงถึงแอนโทเนียโพซิ้วรองอันดับหนึ่งมิสยูนิเวิร์สสองพันยี่สิบสามและก็มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์สองพันยี่สิบสามที่ว่าแอนโทเนียก็คือสวยไงแต่แค่อายตาเนี่ยสวยกว่าใครที่ไม่รู้จักอายตาอารยานะคะก็ต้องบอกเลยว่าตำแหน่งปัจจุบันของเธอก็คือรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์สกลนครสองพันยี่สิบสี่แฟนนางงามนะคะก็คงทราบกันดีว่าเธอได้กลับมาแก้มือใหม่หลังจากที่คว้ามงกุฎมิสแกรนด์กาญจนบุรีในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ดันตุ๊บแรงนะคะไม่เข้ารอบลึกบนเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบสามนั่นเองค่ะ
แอนโทเนียก็คือสวยไง แต่แค่ไอตาสวยกว่า ใช่
ซึ่งจากคลิปนี้นะคะทำเอาแฟนนางงามหลายคนเนี่ยออกมาคอมเมนต์ถล่มยับเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นสงสารแอนกับอายตาทัวร์ไปลงอีคนพูดด่วนๆถ้าอายตาสวยจริงทำไมไม่มงแกรนด์ไทยแลนด์และประกวดล่าสุดแกรนด์สกลนครก็ได้แค่รองหนึ่งก็สวยนะสวยแบบทำทั้งหน้านี่แฟนแกนนะแต่พอฟังในไลฟ์คือไม่โอเคเลยเมาส์ช้ำคำสนุกสรุปคนโดนด่าคืออายตาไปถล่มคนที่ด่าสิเป็นถึง PD นางงามแกนแต่ละคนเนี่ยไม่มีใครสู้แอนโทเนียได้เลยสักคนเลยค่ะทั้งความสวยทั้งทัศนคติใดๆอายตาเนี่ยตอนอยู่มิสแกรนด์กาญคือบ่ได้จมูกนี้เป็นแฟนคลับแกนนะแต่อวยลืมหูลืมตาไปไม่รู้อายตาคือใครแต่ไปดูมาก็สวยแต่อยู่ที่สายตาและ taste คนมองว่าใครสวยกว่าสำหรับฉันก็แอนโทเนียสวยกว่าจักรวาลกว่าอยู่ที่ taste คนมองหาจะพูดก็สงสารอายตาแล้วในไลฟ์เมื่อคืนคือพูดแรงกว่าคลิปที่ตัดมามากนะคะที่ในคลิปคือหาทางลงแล้วเพราะยายแก้วรุ้งเนี่ยกับยายจีนคือหน้าเจือนแล้วตำนานนางมั่นนครพนมพังแน่สงสารอายตานะไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแต่มาโดนแขวนเพราะว่า PD นครพนมเลิศเกินไปสาวสงสารอายตานะที่มีแฟนคลับแบบนี้ใครที่ดูไลฟ์จะรู้ว่ามีคนคอมเมนต์ว่าแอนโทเนียเนี่ยสวยกว่าอายตา PD ก็เลยสวนกลับอันนี้ผิดเหรอแล้วอีกอย่างเนี่ยอย่าว่าน้องอายตาน้องทำอะไรผิดไปดูมาแล้วแอนโทเนียเนี่ยสวยกว่าแอนโทเนียเนี่ยไม่ได้มีดีแค่สวยสง่าอย่างเดียวแต่นางมีทัศนคติที่ดีอ่อนน้อมถ่อมตนเห็นอกเห็นใจผู้อื่นและนางมีความเป็น Universe Factor สูงมากฮะเหรอคะขอโทษนะคะแอนโทเนี่ยมงหนึ่ง Supra รองหนึ่ง เอ็ม ยู โอเคไอตาสวยกว่าค่ะไม่เกี่ยวกับไอตาไม่เกี่ยวกับแกนไทยแต่ PD ที่พูดดึงแอนโทเนียมาเกี่ยวด้วยเนื่องอะไร หรือเพราะไม่มีแสงในตัวเอง ดึงกระแสดึง engage หรอ อายตาก็อยู่ดีๆของนางแท้ๆ แต่เอาชื่อเขามาใช้ในการพูดกดคนอื่น โดยที่เจ้าตัวเนี่ยไม่รู้เรื่อง ถ้าชื่นชมคนชื่ออายตาสวยกว่าแอนโทเนีย ขนาดนั้นก็ช่วยส่งมงให้น้องด้วยจ้า ไม่ใช่เอาเด็กมาโหนเวอื่น แต่ไม่ส่งมงให้ และอีกหนึ่งข้อความนะคะก็ที่พูดแรงที่ว่าสวยกว่ากี่โมงคะรอนานแล้วจากนั้นนะคะในช่วงค่ำคืนของเมื่อวานนี้นะคะทางด้านคุณสนุก PD นครพนมค่ะก็ได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงนะคะถึงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นว่า เราแค่รู้สึกว่าคนอื่นไม่ผิดเลยนะ ใครจะมาพูดว่าแอนโทเนียเนี่ยสวยกว่าอายตา หรืออายตาสวยกว่า ทุกคนมีความคิดเข้าใจป่ะมีความคิดเห็นในตามบริบทของแต่ละเวที เหมือนการแข่งขันนางงามอ่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นนางงามจังหวัดไหนก็ตาม สวยหมดเลย เจ็ดสิบเจ็ด คน สวยหมดเลย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด แต่เลือกได้คนเดียวมันก็ต้องมีคำว่ามากกว่าถูกป่ะ
แต่ประโยคที่พูดเนี่ย อ่ะ
ก็ไม่ได้ว่าก็ไม่ได้ว่าแอนโทเนียไม่สวยนี่แอนโทเนียก็คือสวยไง
เออ
แต่แค่ไอตาสวยกว่า
ใช่
เออ
เราแค่มีความรู้สึกว่าคนอื่นน่ะไม่ผิดเลยนะที่ใครจะมาพูดบอกว่าแอนโทเนียสวยกว่าไอตา หรือ ไอตาสวยกว่าทุกคนมีความคิด เข้าใจป่ะทุกคนมีความคิด มีความคิดเห็น ในตามบริบทของแต่ละเวที เหมือนการแข่งขันนางงามอ่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นนางงามจังหวัดไหนก็ตามสวยหมดเลยเจ็ดสิบเจ็ดคนสวยหมดเลยเจ็ดสิบเจ็ดประเทศ แต่เลือกได้แค่คนเดียวมันก็ต้องมีคำว่ามากกว่า ถูกปะ เออเข้าใจปะก็ยังพูดอยู่ว่าไม่ได้ว่าว่าไม่สวย ใช่ไหม เออเปรียบเทียบทำไมเจ้าของเวทีเขาไม่ได้พูดถึง เขาไม่ได้ให้บอกว่าไม่ใช่ให้พูดถึงแต่ให้พูดถึงในเชิงสร้างสรรค์และเป็นเชิงคิดวิเคราะห์ได้ นักรีแคปนางงามยังมีอิสระทางด้านความคิดเลย อย่าไปทัวร์ลงอายตาเลยน้องไม่รู้เรื่องใช่เราไม่คิดว่าควรเอาแอนมาเปรียบเทียบกับแอน อ๋อ <coughs> ความคิดเขาพูดว่าแอนโทเนียสวยนะใช่ ถูกต้องอุ้ยขอบคุณมากเลยคอมเมนต์นี้เราพูดนะว่าแอนโทเนียสวยแต่ในความคิดเห็นส่วนบุคคลของเรา ความคิดเห็นส่วนบุคคลของเรา เราว่า อายตาสวยกว่า เราก็พูดแค่นี้นั่นคือความคิดเห็นของเราแต่เราก็ไม่แน่ใจว่าความคิดเห็นที่เราบอกว่า ใช่ เราพูดในมุมมองของตัวเราเองคือเราแบบนี่เราอยู่เกาหลีเหนือหรือเปล่าหรือเราอยู่ที่ไหนที่แบบไม่สามารถพูดได้หรอเข้าใจไหมเข้าใจปะคนอื่นอะเวลาคนอื่นเขา แต่เวลาคนอื่นเขามาคิดไหมแต่ไม่คิดถึงทัวร์ ไม่ได้คิดแล้วอย่างหนึ่งเจอทัวร์เจอคนด่าเสียใจเครียดไหมอืมไม่เครียดอะเพราะว่าเราไม่ได้มีจิตเจตนา
นอกจากนี้นะคะยังมีอีกคลิปค่ะที่คุณสนุ๊กPD นครพนมนะคะได้ออกมาขอโทษผ่านไลฟ์อีกครั้งค่ะที่ว่าถ้าเราทำให้ใครเข้าใจผิดหรือรู้สึกไม่ดีเราต้องขอโทษด้วยแต่ถ้าพูดถึงเรื่องเจตนาในใจเราไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีเลยร้อยคนร้อยความคิด
ความผิดไปเนาะก็ถ้าเราทำให้ใครเข้าใจผิดเนาะหรือแบบรู้สึกไม่ดีเราก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะอันนี้เราต้องบอกก่อนเลยเดี๋ยวคำพูดเนี้ยเราจะพูดเลยว่าถ้าเราทำให้ใครรู้สึกไม่ดีกับคำพูดของเรานะฮะเราก็ต้องกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยแต่ถ้าพูดถึงเรื่องเจตนาในใจเราไม่ได้มีเจตนาไม่ดีเลยนะฮะเจตนาคือไม่ดีเลยนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะบอกทุกคนนะครับเวลามันย้อนกลับไปไม่ได้เนาะแล้วร้อยร้อยคนร้อยความคิดนะครับนะฮะเข้าใจปะมอง mindset ที่ดีว่าคนว่าเขาอาจจะมีความโกรธความแค้นหรือทำอะไรที่ไม่ถูกใจเขาซึ่งเราก็กล่าวขอโทษไปแล้วเนาะแล้วก็ในเรื่องของการดำเนินใช้ชีวิตต่อไปมันก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะดำเนินไปในชีวิตไหนเนาะเข้าใจไหมอืม
ก็ต้องบอกเลยว่าพรุ่งนี้นะคะทาง TOP DARA ค่ะจะมีโอกาสได้เจอทั้งสาวอายตาและก็สาวแอนโทเนียโพซิ้วนะคะในงานอีเวนต์พรุ่งนี้แล้วทั้งคู่นะคะจะออกมาพูดถึงดราม่าที่เกิดขึ้นอย่างไรก็ต้องติดตามกันต่อไปทาง TOP DARA เท่านั้นค่ะ
สวัสดีครับ ผมโจ๊กโซคูลครับเอ่อก็อยากจะขออวยพร TOP DARA นะครับ แล้วก็แฟนๆ ทุกคนนะฮะให้มีความสุขในวันปีใหม่นะครับ แล้วก็ไม่พบเจอสิ่งไม่ดีนะฮะคิดสิ่งใดสมปรารถนาโชคดีตลอดปีเลยนะจ๊ะ Happy New Year ครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ